นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่สกลนครนะคะ วันนี้ไม่ได้อยู่นครพนม วันนี้มากินข้าวที่สกลนคร มาเล่นกับลูกสาว กินลาบเทากันค่ะ โอ้หิว กี่โมงแล้วไม่รู้ หิวมากเลยสงสัย10 โมงแล้วนะเชื่อนะว่าไหม
จ้ะ เดี๋ยวน่าจะ10 โมงอยู่
เพราะว่าเรามามันก็จะ9 โมงกว่า ตอนนี้สงสัย10 กว่าแล้ว นั่งทำนี่ก็เป็นชั่วโมง อาจจะเลือกเทาล้างเทา เธอไม่อยากกินก็ไม่ต้องเอามาก็ได้ต้ม อุ่นแล้วก็เอาไว้นั่นแหละ แม่ก็กินแต่เทานี่แหละ ของหมัก ของหมัก ของหมักแต่ไม่ใช่ของดอง ของชอบ ของหมักของชอบ คนเกลือยังบ่แตกเธอคือตอนเกลือกับเค็มค่ะ บ่เฮ็ดเผ็ดแห้งพอดี เฮ็ดหลายก็สิกินบ่ได้ คือเกลือ
เกลือเป็นเกลือแกงมันละลายช้า เกลือ
เกลือสินเท้าเกลือต้ม
ต้ม
มันเกลือสินเท้าเกลือต้มเองเกลือบักแม็ก หม้อน้อยมันคนบ่ได้นะตอน ไป โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อแซ่บเท่า มันมีเครื่องครบน้ำเลย มีกุ้งมีหอยมีปลาด้วย ข่าตะไคร้ มะเขือเหลือง
เครื่องที่จำเป็น ครบ
ครบเลย คือถ้ามีเวลาตัดนวดกุ้งเลยได้ไหม ถ้าเตรียมการท่าน
อันนี้เราอยู่นะ
คือเฮ็ดอยู่บ้านนางซอยเฮ็ดไว้กินตอนแรกแม่ก็สิเตรียมการนะแล้ว ให้ไป แต่บ่าย 3 โมง ตัดหัวกุ้งด้วย อันนี้ไม่ได้ตัด มะเขือเหลืองตัดไม่เป็น ขึ้น <laughs> กินตั้งห้าขึ้น ขึ้นง่ายๆ มันไปบ้านเรา เกิดขึ้นมาเอง เค็มอยู่ว่าเธอค่ะ
บ่เค็ม พอดี
แม่ตักเอาตรงที่เกลือบ่ลงไปถึง มันไม่ยากเค็ม
แต่อย่าคิดนะ มะเขือเหลือง มะเขือขึ้น ถุงละ 20 เฮ้ย
น้อยพอหั่นนะ <laughs> แม่ว่ามันถุงละ 10 เอา สมควร 10 เลยเนาะนั่นเนาะ เอ้า ยังเป็น
ผักก็ถึงว่า ก็เป็นตาให้เราโก้งราคาขึ้นอยู่ ไม่จะย่างหาทั่วตลาด ไม่มี
ย่างกายเราไปจะหักบ่เห็นตอนนั้น มันเราจะพามาบ่ ตรงนั้นไม่เคยซื้ออันผักกระถิน
เป็นไปได้ว่าเราเพิ่งมา
แม่เหลียวเบิ่งจนนะ เคยซื้อผักกระถิน แล้วผักกระถินก็มีอะไรน้ำลายค่ะ ปอกผักกระถินไว้ ปอกผักกระถินไว้ถุงละ 20 บาท
หรือว่ามันเป็นแบบช่วงหน้าที่มีเทามาขาย มันเลยต้องคู่กับมะเขือขื่น
มันบ่ค่อยมี ถ้ามันหายากอะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้แหละ ตามธรรมดานี่หน้านี่ค่ะ มะเขือมะเขือมันสิหลาย มันยังอึดอยู่ มันเป็น ถ้าที่บ้านนครก็มีต้นนึงค่ะ ปลูกไว้ค่ะ พอได้ใส่กิน บ่ได้ปลูก มันขึ้นเอง ว่าผิด ขึ้นเอง แล้วคนมาจะนาว่า เขาก็คนมาจากอากาศอำนวยเขา มันเป็นมะเขือคืนพ้อย เขือตัวแขก มันมีหนาม
รสสำหรับเจอมะเขือคืนน่ะนะ
เขือคืนน่ะล่ะ
ไม่มีความต้องการเลยแม้แต่นิด
เป็นหยังจั่งแพงติ
ใช่
เขาตำมะกล้วยได้เธอ หน้านี้นะเขาเฮ็ดโรงทานเนาะ ออกพรรษา เขาตำมะกล้วย เขาจะใส่มะเขือคืน มะเขือเหลืองนี่แหละ เอาไปหาบตำกล้วย
มันถึงได้ขึ้นราคา
เขาไปไหลเรือไฟ เขาไปหาบกล้วยไปตำขายแล้วนะ แล้วผ่านมาแล้วล่ะ แต่ว่ามันยังแพงอยู่
ตำกล้วยตอนเคยอยู่เทคนิคค่ะ ใช้มะเขือเปราะ
เขาบ่มีมะเขือเหลือง เขาก็ใช้มะเขือเปราะ แต่มันคือๆ กัน อันนี้คือมะเขือเหลือง
ให้มะเขือเปราะกับมะยม
โอ้ย แซ่บหลาย
แม่นำแม่จ้ะ
ทั้งเว้าทั้งกิน ก็เลยสำลัก เพราะว่ามัน ลมมันเข้าแค่ว่องอะนะ เหลียวเห็นบักถั่วพูไป เมื่อก่อนมาเห็นอยู่ มันยังน้อยอยู่นะ นี่มันพอกินแล้ว มันใหญ่แล้วแต่แถวถั่วพูกับผักบวบ กินถั่วพูกับ พอแค่นี้ค่ะ พอละ ค่ะ เรียกว่าขอจบคลิปกินข้าวกันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ